เราตรวจบ้านแต่คลิปยังไม่ออกนะ
อ่า ออกไปแล้ว
มัน มีคลิปตดของไมค์ออกมาแล้วไง
อ๋ออันนั้นคือคลิปอ๋อใช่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 คลิปสด
ไม่ใช่คลิปตดคลิปตรวจบ้านครับอย่าไปโฟกัสที่ตด คลิปตรวจบ้าน
ค่ะก็เป็นบ้านเป็นบ้านเราแหละ
จ้ะ อืม
ใช่
เออ
ใช่ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างกับบ้าน
ครับ
อืม
หลังนี้
ก็ดีค่ะก็เหมือนเป็นน้ำพักน้ำแรงเนาะหนูน่าจะซื้อบ้านก่อนหน้านี้น่าจะ10 กว่าปีที่แล้วแล้วค่ะแล้วก็มาเป็นหลังนี้เลย
เออ อันนี้คือตั้งใจแบบว่าใช้เป็นแบบว่าเป็นบ้านซื้อร่วมกันเลยหรือไง
ใช่ใช่เป็นศูนย์รวมกัน
เรือนหอ
วาง เรือนหอนั่นแหละ
เฮ้ย
เอ้ยไม่ตีเขาทำไม
อันนี้คือวางแผนกันมานานหรือยังคะ ก่อน
เราวางแผนไหมนะไหม
ฮะ
เราเหมือนไม่ได้วางแผน
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
อ๋อรู้แล้วแล้วตอนแรกอะคือวางแผนว่าจะเป็นที่ของไม้ในการสร้างบ้านค่ะแต่ว่าเหมือนเราไปเจอที่นี่แล้วเรารู้สึกเราชอบเออใช่ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก6
ใช่
เดือนค่ะ6 เดือนที่เราค่ะ
6 7 8 เดือนประมาณเนี้ยครับ
เออ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย100%แล้วยังของอยู่ย้ายเข้า
ตอนนี้อยู่ในการตร
คือตอนนี้บ้านน่ะมีแล้วแต่ว่าตอนนี้กำลังตรวจบ้านอยู่ครับหา
วจ มันตรวจอะไรนะคะเออ
รีเฟก
พวกขอให้วิศวกรเขาเช็คเรื่องโครงสร้างเรื่องอะไร
ใช่แล้วก็ต้องเข้าไปบิวอินค่ะ
ใช่หลังจากนั้นก็ต้อง built in
เออ
อีกประมาณ6-7 เดือน
มูลค่าเป็นยังไงคะบ้านหลังนี้
หลักเท่าไหร่
เพราะมันซื้อด้วยกันน่ะมันต้องหุ้นกันมันต้องช่วยกัน
กี่หลัก
ก็คนละครึ่ง <laughs> เข้าโครงการคนละครึ่ง
โครงการก็คือ
ถึงร้อยไหม
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงเนาะแต่ก็หลักสิบ
หลายสิบล้านหรือว่าหลักหลายสิบล้าน
หลักครึ่งร้อยแหละ
เจ็ด
เพราะมันหลังใหญ่มาก
เจ็ดแบบยังไม่ได้แต่งค่ะ
70ยังไม่แต่ง
7 ล้าน
ฮะ
อ่ะหยอกหยอกหยอก
น้อยจัง
ยังไม่ได้ก้อนกรวดเลย ถ้านั้นหนูผ่านแค่3.5 ล้านนะ
เออ
ดูเลย
70นี่คือยังไม่รวมตกแต่งเพราะฉะนั้นสปอนเซอร์ลูกค้าลงได
เข้าได้นะคะสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
้
ตอนขายของขายดังมาก
เออ ไงล่ะเออขาดอะไรบ้างก็คือทุกอย่างเลย
ค่ะทุกอย่างเลยนะคะลูกค้าคือหนูจะทำคลิปให้ดีมากเลยนะคะ
เออ
ค่ะตั้งแต่ผ้าม่านนะคะแล้วก็ มีพี่ฝั่งนี้บอกว่าขายตั้งแต่ผ้าม่านเลยเหรอ
ทุกอย่างเลย
โซฟาเครื่องครัว
เอาหมดเลย
โซฟาเครื่องครัวได้หมดเลยค่ะหินอ่อนเข้าได
อ่า
อ่าบิวอง built-in ตรงจุดไหนได้หมด
้ค่ะ
ได้
ได้หมดเลยที่มีแล้วอย่างเดียวคือคนข้างๆที่เหลือยังไม่มีอะไรเลย
โอ้ย ปวดเกิน ปวดเกิน
แล้วทุกคลิปนี่ต้องมีตดไหมคะ
หนูพี่เชื่อไหมมันไม่ใช่แค่กลิ่นคือมันไม่ใช่แค่เสียงมันคือกลิ่นด้วย
ไม่มีมันแล้วแต่ บ้าจะไปบอกทำไมจะพูดทำไม
อ่ะเหรอไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดรายละเอียด
เธอไปเผยแพร่ไปแล้วว่าสิไหม
เออ
กลิ่นคือแบบอ๋อห้ามพูดอีกห้ามพูดโอเค
ห้ามพูดห้ามพูด
เออห้ามพูดห้ามพูดแต่เป็นเรื่องธรรมชาติ
เหรอ
เออ
อันนี้ไม่ห่วงหล่อเลยเหรอ
คือ
ใช่ครับ
ถามไหมดีกว่า
ครับพี่
คือวันนั้นคือมันเห็นบ้านแล้วมันรู้สึกดีใจจนมันแบบมัน
ยังไง
มันตื้นตันอะลมตี
เออ
ใช่
ตื้นตันจนตบตี
จนแบบ ใช่จนมันแบบไม่มี
เออ
มันเอาไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ทางออกอะมันมีแค่รูเดียวที่มันออกได้ตอนนั้นอะ
โอ๊ย
ไม่ไหวอะ
จริงๆเขาตดทุกวันตดทั้งวันพี่
ใครก็ตดมันอยู่ที่จะมีเสียงหรือเปล่า
มันดังมากคือถ้าเกิดใครที่เป็นทีม
เออ
มันตื่นเต้นไง
งานทุกคนจะรู้ว่าไหมเป็นคนที่ตดตลอดเวลา
พูดทำไมเนี่ย
อ้าว
พูด
ห้ามพูดอีกแล้ว
อันนี้เราก็คือรับได้ใช่ไหมเพราะว่าเราชินแล้ว
หนูขออย่างเดียวว่าอย่ามีกลิ่นให้หนูหน่อยถ้ามีกลิ่นอ่ะต้องเอาไปตัวเองไปยืนอยู่แถวเครื่องฟอกอากาศ
เขาก็ตดเหมือนกัน
อ่า
เฮ้ยเรารับไม่ได้หรอ
หรือว่า
หนูซื้อเครื่องฟอกอากาศ2 ชั้นนะเขาบอ
เออ
เออ
กว่าสำหรับสุนัขจริงๆไม่ใช่
แล้ว
เออ
สำหรับไม้เหรอ
สำหรับไม้ตด
ไม่แล้วเรารับกลิ่นเราแฟนเราไม่ได้หรอ
เนี่ยตัวเหม็นเลย
พี่บางทีอะถ้าเวลาสักครั้งสองครั้งมันได้เนาะอันวันละ5-6
เออ
ครั้งมันไม่ได้ไง
เขาบอกว่าดมยิ่งดมยิ่งความจำดีนะ
ว่า เขาบอกวันหนึ่งต้อง10 20 ครั้ง30 ครั้งนะ
นี่ไงวันละ10-20 ครั้ง
เขาบอกยิ่งดมยิ่งความจำดี
ใช่
หนูเคยได้เห็นข่าวว่า
ทุกวันนี้ที่เธอจำบทได้เพราะไม่มี
ดมแล้วเสียชีวิตได้ด้วย ที่สมองมันติดโรค
สมองตายเหรอ
อ๋อ
หรือว่าเป็นเทคนิคกระชับรักตั้งไหมถ้าตดบ่อยขนาดนี้เป็น
เออ
พี่
เทคนิคอะไรหรือเปล่า
เราทะเลาะกันมาหลายรอบแล้วเรื่องเนี้ย
เออ
เออ
ก็ตด เคยได้ยินไหมกลิ่นปากเป็นเรื่องตลก
แล้วถ้ากินตดอ่ะ
เออ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
อ๋อ
เออหรือว่างดกินขิงขับลมอะไรเงี้ย
ไม่ได้กินเลยตอนแรกแม่บ้านทำแล้วตอนหลังหนูบอกไม่ต้องมากินกิ่งบ้านเขาไป
อ้าว
พอแม่บ้านก็ตดด้วย
กินบ้านตัวเอง
กลับมาเรื่องบ้านตกแต่งเรียบร้อยจะถึง100
ค่ะ
ล้าน
ออกจากเรื่องตดก่อนนะ
เขามีแค่70แล้วนะ
ถ้าสปอนเซอร์เข้าจะไม่ถึงค่ะ
ครับ
เออแต่ก็วางไว้ประมาณนั้นแล้วเนอะ
ก็วางไว้
เออได้เข้าอยู่เมื่อไหร่คะเรากะไว้แบบวางแผนเรา
หนูคิดว่าน่าจะ8 เดือนไหม
น่าจะประมาณ8 เดือนครับ
8 เดือนถึง1 ปีค่ะ
เออ
หรือต้องดูเลิกดูยาม
หนูว่าไม่มีเลิกค่ะก็คือถ้าเสร็จ
อยากอยู่แล้วล่ะตอนนี้อยากเข้าไปอยู่แล้ว
เพราะอะไรเพราะผ่อนแล้ว
เพราะเริ่มผ่อนแล้ว
อ๋อรันแล้วไฟแนนซ์รันแล้ว
ไฟแนนซ์รันแล้วค่ะ
รันแล้วตอนนี้
อ๋อ
ครับ
แล้วจะแบ่งกันยังไงคะชื่อเป็นชื่อคู่เลย
ผู้ดี
อุ้ย
เอาเหมือนยังไม่
จะตาเหลือกเพื่อ
เออ ชื่อจะเป็นชื่อคู่หรือว่าจะเป็น
คนใดคนหนึ่ง
ชื่อปุ๊กลุกคนเดียว
มันต้องเป็นชื่อเขาคนเดียวหรือปะ มันตกลงแล้วที่มันชื่อเขาด้วยชื่อเขาด้วย
เออ อ่า อันนี้คือวางแผนถึงขั้นแบบทำเป็นห้องนี้ห้องลูกห้องใดเบบี
ห้องลูกด้วยเหรอ
เพื่ออนาคต
เออ
ไม่มีห้องลูกค่ะไม่มีลูกจริง
จริงปะเนี่ย คือกะไว้ยังไงอนาคต
มีห้องนึงเป็นห้องคุณพ่อหนูแล้วก็มีห้องนึงเป็นห้องคุณแม่
เออ อ่า
ก็คือจะเป็นห้องที่ของห้องคุณแม่ก็จะเป็นแบบว่าถ้าญาติพี่น้องคือมาอยู่ก็คือเป็นห้องกว้างๆใหญ่ๆสามารถที่จะแบบนอนได้ประมาณ4-5 คนเลย
อืมแต่ว่าพวกเรากะว่าอนาคตไม่ได้อยากจะมีเบบี
ใช่
เลยเหรอ
ใช่
เพราะเดี๋ยวตอนนี้มีแล้ว3 คน
เออ
จริงๆแล้วเรื่องนี้ถ้าเกิดอะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนใจได้ก็ไม่แน่นะอนาคต
อืม
ที่เหลืออยาก
หนูนึกภาพตัวเองไม่เป็นไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยอ่ะ
เป็นแม่ไม่ออก
เราเป็นแม่ที่สวยไหม
ไหมอยากมีไหมไหมอยากมีไหม
หรอ
ครับ อ๋อเขาบอกให้มองตรงกลางหน่อย
นึกภาพไม่ออกเลยอ่ะ เออนึกภาพแบบนึกไม่นึกภาพตัวเองเป็นพ่อลองทำท่า
ทำท่าพ่อ
ไม่ได้ไม่ได้
เออ แล้วไหมอยากมีไหม
แล้วมาอยาก
ไม่เฉยๆครับ
เออเฉยๆเหมือนกัน
คือตอนนี้ก็เลี้ยงลูกอยู่3 คนอยู่แล้ว
ทำลูกหม
มีลูก
เออลูกหมา
า
หมา
อืม
เอาแสดงว่าคือจะแก่กันไปตายายสองคนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ จะไม่ให้ใครได้ใช้เงินเรา
เฮ้ย
หาก็ยากแล้วไม่ใช่คือจริงๆตอนนี้ก็ดูแลหลานอยู่2-3 คน
เออ
ค่ะ
ใช่กว่าเด็กมันจะโตมาได้โอ้โหมันเหนื่อยมากครับพี่
อืม
กว่าจะส่งเรียนประถมมัธยมต้องมีความคาดหวังขนาดหลานเรายังร้องไห้เลยอ่ะแล้วถ้าเป็นลูกตัวเองล่ะเราคิดแล้วเราก็แบบ
อืม เออร้องหนัก
เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีหนึ่ง
อ่า
เออก็ชิวๆสองคนไป
ใช่ส่งหลานให้จบก่อน
บ้านนี้พอเป็นแฟนกันทะเลาะกันบ้างไหม ความคิดเห็นไม่ตรงกัน
เรื่องบ้านเหรอคะ
ไม่ค่อยนะไม่ค่อย
ใช่ ไฟกันบ้างไหม
จริงๆอ่ะยังไม่เกิดการทะเลาะเพราะว่ายังไม่ได้
ไม่มีโอกาสพูด
ลง
ไม้ยังไม่เนี่ยตั้งแต่มายืนไม้ยังไม่ได้พูดเลย
ไม่พูดเสียงดังมาก
จะอ้าปากเลย
ไม่พูดเสียงดังมากได้ยินปะ
หยอก
ไม่มีโอกาสได้พูด
เมื่อกี้เธอ
ความในใจ
ไม่แพ้เสียงในหัว
แพ้เสียงในหัว
หูแว่วเธอหูแว่วเขาไม่ได้พูด
แต่ในหัวมันดัง
เหรอเมื่อกี้เขาอ๋อ
เขาไม่ได้พูดเมื่อกี้ มันเป็นเสียง
ค่อนข้างเอาจริงๆไหมค่อนข้างที่จะ น่ารักแหละก็คือแบบว่าเออยายปุ๊กอยากได้อะไรถ้าไม่ใช่เรื่องที่เขาแบบซีเรียสจริงๆอะค่ะเขาก็จะแบบเอองั้นก็เออเอาตามนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะสไตล์ของบ้านรูปแบบคล้ายๆกันคือเหมือนอย่างบ้านนะคะคือจริงๆโครงการมันเยอะมากแต่ว่าโครงการเนี้ย หนูอะไม่ชอบบ้านที่มันมีความแบบว่าเหมือนโอ่อ่าจนเกินไปแบบมันดูเหมือนคฤหาสน์อะไรเงี้ยหนูจะรู้สึกว่าถ้าเราอยู่กันแค่สองคนแล้วมันดูน่ากลัวไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่บ้านอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่ว่า
อืม
ร้อน
ขอบคุณ
เออมันอบอุ่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า มีความสุข
เกินเวลา
ได้ค่ะมายังได้อยู่ค่ะมายังได้อยู่ค่ะไม่เป็นไร
กี่นาที
ได้อยู่ค่ะมา ค่ะ
ต่อเลยค่ะ
ค่ะก็คือเหมือนเราอ่ะก็รู้สึกว่าสไตล์ของบ้านอ่ะชอบเหมือนกันค่ะแล้วก็เหมือนการตกแต่งหรืออะไรเงี้ยคือคุณไมค์เขาก็จะเป็นเหมือนสไตล์คล้ายๆกันคือมีความแบบว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไมค์
อืม
ดีไซน์มันจะแบบเรียบๆหน่อยเนาะเออ
ไม่ก็เดี๋ยวมาไม้มันจะไปก็เดี๋ยวบอกเกิดหินข่าวดีไว้
เออ
ข่าวดีไง
เออ เออ
หิน
อ่ะ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
อะไรอ่ะไหม
เออ ไว้ส่งสัญญาณ
เออ
อะไรอ่ะ
หินไม่หินเฉย โอเคต่อครับ
อ่ะต่อเอาพี่หนุ่ม
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยว
ขอดราม่าได้ไหมทั้งนั้นอ่ะเพราะว่าเวลา
ค่ะ
ได้เลยอ่ะ
เหลือน้อยแล้วดราม่าล่าสุดหนูอยาก
ครับผม
ที่เราน้อยอกน้อยใจ
อยากจะบอกอะไร
ไลฟ์ปิวจนถึงขั้นแบบจะไม่
ได้ยิน
ตอนแบบถล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไลฟ์อีกแล้ว
ก็คือจริงๆแล้วว่าความรู้สึกมันคือตอนแรกค่ะคือหนูว่าพูดตรงๆว่าเรามีความรู้สึกสนุก
อืม
แล้วก็เราอะชอบ entertain แฟนคลับในช่องเรา ด้วยความสนุกประมาณอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราอะอาจจะบางทีเราอาจจะลืมนึกไปว่าแฟนคลับของแต่ละช่องมีความชอบแตกต่างกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็นจุดที่ทำให้เติบโตขึ้นแล้วก็เรียนรู้ว่าเหมือนด้วยความที่เราอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรซับซ้อน
อืม
แล้วเราอยากสนุกแบบไหนเรารู้สึกว่ามันคือสนุกความสนุกมันน่าจะเป็นเรื่องดีเราก็เลยลืมคิดไปว่าเฮ้ยมันมีความพอดีของแต่ละช่องอยู่อันนี้ก็เรียนรู้ในเรื่องนี้แต่ถามว่าจุดแรกอะคือมันเป็นความรู้สึกเสียใจที่ว่าเหมือนเจตนาของเราอะมันค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์มากๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
feedback หลังจากนั้นอะมันมีความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราไปอะฆ่าคนตายเอาอย่างนี้ละกันเออมันดูเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแล้วสิ่งที่รู้สึกแย่ที่สุดคือเราอะรู้สึกว่า
อ่า
คือมันจะมีคอมเมนต์ที่เหมือนประมาณว่าหนูอะไปทำให้น้องเจนนี่อะกับน้องยิวอะเขาไม่โอเคหรือเปล่าเราก็เลยมาคุยกันว่าเฮ้ยมันจริงไหมมันจริงไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือมันเหมือนเราอะไปรบกวนเจ้าของพื้นที่ละกัน
อ่า
แต่หลังจากที่ได้คุยหรือว่าได้ไลฟ์สดไปอะค่ะหนูก็สบายใจมากๆแบบ แล้วรู้เลยว่าจริงๆแล้วว่าท่ามกลางปัญหาที่เราคิดว่ามันมีหลายคนที่ไม่เข้าใจอะค่ะแต่ยังมีกลุ่มคนอีกมากๆที่รักแล้วก็ ตอนแรกอะพูดเลยนะว่าจะไม่พูดเสียงดังอีกแล้วเสียเซลล์ไปเลย
อืม เออ
แต่พอคนเข้ามาแล้วยังชื่นชมในสิ่งที่เราเป็นในมุมที่เรา ไม่ได้ทำลายใครอะค่ะก็รู้สึกว่าหนูอะอยากจะกลับมาสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มให้คนอีกครั้งนึงแต่อาจจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือการไปพื้นที่ของคนอื่นก็ยังอย่างที่บอกว่าก็เรียนรู้และเติบโตขึ้นจริงๆแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับแฟนคลับที่น่ารักมากๆหนูอะเห็นเกือบจะทุกอันตอนไลฟ์สดแต่ว่าสัมผัสได้จริงๆว่าหนูโชคดีจริงๆที่หนูได้มาอยู่ในการเป็นนักแสดงที่ทำให้คนเวลาที่เราทุกข์อะค่ะเราทุกข์แรงมากเพราะว่าเราเห็นเสียงเยอะมากแต่เวลาที่เรามีความสุขหรือเรามีกำลังใจอะเราก็ได้เยอะเช่นเดียวกันก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆจริงๆขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รักแล้วก็สนับสนุนในทุกๆอย่างและถึงแม้บางครั้งเราอาจจะไม่ได้น่ารักตลอด 24 ชั่วโมงหรือมีบางมุมที่เราอาจจะไม่ได้ perfect สำหรับใครขอบคุณที่ในวันที่เราอาจจะไม่ได้ perfect แต่ก็ยังเป็นกลุ่มคนที่รักแล้วก็สนับสนุนเราหนูก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ทำให้รู้ว่าหนูไม่ค่อยมีประเด็นดราม่าถ้าที่สุดหนูเป็นคนระมัดระวังตัวมากเพราะตอนเด็กๆเราเจอมาเยอะแต่พอครั้งนี้ค่ะทำให้เรารู้ว่ายังมีคนอีกมากมายที่รักเราสนับสนุนเราหนูเริ่มมาไลฟ์สดอะก็ไม่เคยรู้ว่ามีคนที่
อืม
หนูเห็นแหละว่าคน 5,000 คนดูหนูอยู่ 7,000 คนดูหนูอยู่แต่หนูไม่เคยรู้เลยว่ามีคนรักในการไลฟ์สดของเราขนาดนี้จนกระทั่งมันเจอปัญหาเราไหมมันทำให้เรารู้ว่า เฮ้ยจริงๆคนก็ชอบเสียงหัวเราะของเรานะคนก็ยังชอบให้เรา entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะก็หนูก็จะพัฒนาทุกๆงานแบบนี้ตลอดไปสิ่งไหนที่ เป็นสิ่งที่หนูต้องพัฒนาและเติบโตขึ้นและปรับปรุงตัวเองหนูยินดีน้อมรับแล้วก็จะพัฒนาต่อไปจะระแวดระวังแล้วก็รอบคอบมากขึ้นในการที่เราจะทำสิ่งใดก็ตามแต่ขอยืนยันว่าก็จะมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำแบบนี้ตลอดไปค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่แบบสนับสนุนแล้วก็ support มาก
แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่าจะไม่กล้าไลฟ์กับเจนนี่แล้วจะไม่ไลฟ์แล้ว
อืม
หนูจะไม่ไลฟ์ของตัวเองด้วยเลยเพราะหนูรู้สึกว่าอ้าวเจตนาในการไลฟ์อะค่ะหนูไม่ได้คิดหนูไม่ได้เงินเยอะจากการไลฟ์สดแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่มีอีเวนต์มันไม่ได้เหมือนเดิม
อืม ใช่
หนูได้เงินจากการรีวิวสินค้าเยอะค่ะหมายถึงว่าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการเงินแต่การไลฟ์สดของหนูทำให้หนูได้เจอแฟนคลับที่หนูไม่มีโอกาสได้เจอหนูก็เลยบอกไมค์ว่าเฮ้ยไมค์มันสนุกดีนะเว้ยเราได้มาเจอแฟนคลับต่างจังหวัด
อืม
คือเราอะอยากให้เขาอะมีความสุขกันแหละเราก็เลยแบบพยายาม
หรือว่า
entertain อะไรเงี้ย
แล้วคนดู 300,000 คนเรารู้สึกว่า
โอ้ยตื่นเต้นว่ะ
entertain เต็มที่เลยอะไรอย่างนี้
ไปเลยลุยเลย
joy ให้เต็มที่เลยเพราะว่าแฟนเราอะคิดว่าแฟนๆเหล่านี้คือ เราอยากให้เขามีความสุขและสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกกับเจนนี่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเราหมายถึงว่า
อืม
ที่ live นอกสถานที่ค่ะ
อืม
ใช่สดที่ live กับ live คนอื่นละกันที่ผ่านมาหนูมี
อืม
live นอกสถานที่แต่เป็น live ช่องทางตัวเอง
อ่าแต่หลายคนก็เขาเรียกว่ากำลังใจมันกลับมาใช่ไหมว่าเออจะกลับมา
ค่ะ
live ได้อีก
ที่ถึงขั้นผมเสีย self เลยตอนนี้คือกลับมาได้แล้ว
ตอนนี้ หนูคิดว่าอาจจะประมาณสัก90ค่ะ
อืม
สัก10อาจจะเป็นเหมือนช่วงตกผลึกว่าจริงๆแล้วว่าสิ่งไหนที่เราต้องปรับ
อืม
จริงๆคือมันมีทั้งคอมเมนต์ที่อาจจะต้องปรับจริงๆหรือบางอันมันอาจจะเอ้ยอันนี้เราต้องชั่งน้ำหนักมีส่วนที่ยังต้องชั่งน้ำหนักอยู่แต่ว่าก็น้อมรับค่ะทุกๆความเห็นแล้วก็น้อมรับทุกความรักด้วยค่ะ
และหลังจากนั้นเราก็จะระวังมากขึ้นใช่ไหมเรียนรู้ว่าอันไหนได้ไม่ได้เหมือนบัตรประชาชนอะไรที่ตอนแรกเราไม่ทราบอ่ะ
คือแน่นอนอ่ะหนูว่า พูดจริงนะคะคือคนที่เป็นลูกค้าหนูทุกคนอ่ะ เขาไม่ได้นึกถึงประเด็นนี้เลยมันมีหลายคนนะคะที่ไลฟ์สดแล้วอาจจะไม่ได้รู้เรื่องของกฎแบบ 100% หนูเพิ่งไลฟ์สดประมาณไม่เกิน30วัน
อืม
อืม
ไม่เกิน30ไม่เกิน1เดือนนะคะในช่วงเวลาของการไลฟ์สดเพราะฉะนั้นอาจจะมีบางอันที่เรารู้เรื่องกฎและบางอันที่ไม่รู้เรื่องกฎ
ประมาณ 8-9 ครั้งเอง
ก็เลยคิดว่ามัน ถามว่ามันทำให้เราเรียนรู้ขึ้นไหมเรียนรู้ขึ้นมากเช่นเรื่องบัตรประชาชนเช่นเรื่อง การปักตะกร้าหรือก็ตามแต่
หรือคำพูดบางคำพูด
หรือบางพูดคำพูดด้วยที่มันเป็นแบบว่าใช่
ใช่
อืมต้องห้าม
ทางเจนนี่กับยิวเขาได้ให้กำลังใจ
ห้าม ก็หนูเอาจริงๆอ่ะหนูว่าน้องเขาคือจริงๆมันมีการคุยกันหลังบ้านตลอดค่ะ
เล่าให้ฟังถึงบรรยากาศวันนั้นเด็ดมันสนุกมากเลยมันไม่มีปัญหาอะไรเลย
ใช่ ใช่ใช่จริงๆอะหนูว่าตัวน้องเจนนี่ค่อนข้าง professional แล้วก็น่ารักมากค่ะคือการที่เราได้จอยกันได้มารู้จักกันได้มา เปิดแผงน้องได้เปิดแผงเราได้มาเจอเราอะหนูว่ามันเป็นเรื่องดีๆมากๆแต่ว่าโอเคในปัญหาที่มันเกิดขึ้นอะเราก็เรียนรู้แล้วก็เติบโตไป
แล้วการไลฟ์ของเรามันทำให้เราเกรงไหมอะคะพอเราเกิดปัญหา
ไม่มันเป็นพื้นที่แล้วเดี๋ยวหนูจะเสียงดังเลย
ถ้าอยู่ช่องเรา
หนูจะเสียงดังนะมันเป็นช่องของหนูหนูขออนุญาต
<laughs> มันเต็มที่อยู่แล้ว ต้องอย่างนี้
เออ
เสียงดัง
เออเออเฮ้ยแต่ว่าแต่ละพูดเรื่องแผลในใจเราเคลียร์ได้ใช่ไหม
เป็นป่า
อะไรนะคะ
เรื่องแผลในใจอะไรเงี้ย
หนูอะพอหนูเข้าตอนแรกหนูรู้สึกแย่มากแต่หลังจากที่หนู live อะค่ะหนูรู้สึกว่าหนูมีแฟนคลับที่รักหนูมากเลยอะแล้วหนูก็แค่เรียนรู้ว่าโอเคบางเรื่องเราต้องเติบโตนะทุกเรื่องนี้เราต้องรอบคอบกว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็คือจบในส่วนนั้นแหละส่วนที่เหลือหนูก็คิดว่าหนูควรจะกลับมามีความสุขแล้วก็สนุกเหมือนกับเจตนาที่ว่าเราไลฟ์สดอะเราอะต้องทำหนูต้องขายของให้ลูกค้าพอลูกค้าจ่ายเงินให้หนูหนูจะต้องเต็มที่กับลูกค้าแต่ในทางกลับกันหนูก็ต้องให้ความสุขแฟนๆและในทางกลับกันสิ่งที่หนูต้องเรียนรู้คือ
อืม
หนูต้องรอบคอบในพื้นที่ของคนอื่นแต่ในพื้นที่ของตัวหนูเองมันเป็นสิทธิของตัวหนูเองที่หนูอยากจะมีความสุขแบบ unlimit อย่างไรก็ได้เพราะว่าแฟนคลับของหนูเข้าใจในสิ่งที่หนูกับไมค์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เต็มที่
แต่เจนนี่อยากให้เรากลับไปอีกนะอยากให้กลับไปไลฟ์อีกเจนนี่บอก
ลูกค้าจ้างได้แต่คิดแพงมาก
เออ
โอ้โห เท่าไหร่เท่าไหร่
ก็พูดไป
เอาเลย
แพงเท่าไหร่
ก็
เหรอ
แพงเท่าไหร่
พูดไป
เผื่อมีคน
คิดว่าจริงๆขี้เกียจเจ็บหัวใจมัน
อ๋อ
เออ
คือความไปมันไม่คุ้มเอางี้
เออเออเออ
คือถ้าเราโดนดราม่าเอาจริงๆอ่ะถ้าพี่ๆรู้จักหนูอะพี่ๆรู้อยู่แล้วแหละหนูอยู่วงการมาหนูช่วงแรกๆจะเจอกระหน่ำมากแล้วหลังจากนั้นหนูหายเลยเพราะหนูอ่ะไม่ได้มีความสุข
เออ
หลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยหิวแสงแต่ไม่เอาค่ะไม่เอาแบบมันไม่ได้สร้างความสุขแล้วก็ไม่ได้สร้างเงินทองคือหนูไม่ต้องหนูได้ไม่ต้องฮิวตัวเองด้วยแต่ว่าถ้าหนูไป แล้วมันมีแฟนคลับที่รักหนู แม้ไม่ใช่เรื่องของเงินแต่อยากเห็นหนูกลับไป shining แบบมีความสุขหนูจะไปค่ะ แต่ถ้าให้หนูไปแล้วหนูจะต้องเจออะไรที่ดราม่าหนูคิดว่าหนูไม่ได้คิดซับซ้อนและหนูคิดว่าหนูรอบคอบไม่เพียงพอหรอกถ้าจะเอาว่าให้ทุกคนรักหนูอะหนูคิดว่าหนูอาจจะยังค่ะ
โอเค ขอบคุณค่
เลิศ
ขอบคุณน
ะ
เลิศ
ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ขอบคุณครับ
ไม่มี